กองทัพไทยเองเปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการว่ามีนายทหารนะคะชั้นนายพลจำนวน2 2 3 0นายที่เข้าเฝ้าถวายสัตว์ปฏิญาณแล้วจากนั้น,นะคะ่ะในปี65ราชกิจจาเองก็ประกาศจำนวนนายพลในราชกิจจานะคะเปิดเผยชื่อทหารอีกจำนวน5 3 0นายและในปี66ก็มีนายพลใหม่เพิ่มอีก524นายค่ะและที่ฉันจะขอพาทุกท่านค่ะ ไปทัวร์อาณาจักรธุรกิจของกองทัพคุมทรัพย์ทหารเส้นทางเศรษฐีของนายพลไปได้วยกันค่ะเส้นทางที่1น,นะคะขุมสมบัติที่1คือที่ราชพัสดุที่อยู่ในความดูแลของกองทัพและรายได้จากการทำธุรกิจที่เกิดจากสวัสดิการเชิงพาณิชย์ของกองทัพท่านประธานคะถ้าจะเปิดเส้นทางพี่เบิ้มยักษ์ใหญ่อย่างเจ้าพ่ออสังหาระดับโลกตัวจริง ก็ต้องบอกว่าคนที่ครอบครองที่ดินจํานวนับล้านไร่จะเป็นใครไปไม่ได้เขาคือกองทัพไทยหน่วยงานที่มีที่ดินครอบครองกระจายอยู่ทั่วประเทศเต็มไปหมดค่ะสิ่งที่น่าสนใจคือที่ดินราชพัสดุที่อยู่ในความดูแลของกรมธนารักษ์ที่มีมากกว่า12.5ล้านไร่เนะะี่ยค่ะทั่วประเทศกองทัพ3เหล่าทัพได้ครอบครองไว้จานวนเกือบ7.5ล้านไร่และสิ่งที่น่าตกใจค่ะท่านประธานก็คือ ประชาชนในประเทศนี้กี่คนกันที่จะทราบว่ากองทัพมีปั๊มน้ำมัน150แห่งมีสนามกอล์ฟ74แห่งและนอกจากสนามกอล์ฟที่ครอบครองแล้วยังมีรายได้ที่มากกว่าหลายพันล้านต่อปีไปต่อกันที่คุมสมบัติที่สองค่ะขุมสมบัติจากการนั่งเป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจหลังรัฐประหารในทุกๆครั้งนะคะหลังรัฐประหารจำนวนนายพลยิ่งสวมหมวกหลายใบมากยิ่งขึ้นค่ะ เข้าไปนั่งในตำแหน่งในบริษัทเอกชนและตำแหน่งผู้บริหารในบอร์ดรัฐวิสาหกิจทั้ง56แห่งซึ่งบอร์ดรัฐวิสาหกิจทั้งหมดมีสินทรัพย์ของรัฐวิสาหกิจรวมกันราวๆเกือบ15ล้านล้าน,านบาทสร้างรายได้ต่อปีเกือบ5ล้านล้านบาทค่ะนี่อาจจะถือเป็นขุมทรัพย์ทองคำค่ะที่ผู้มีอำนาจหลายคนในกองทัพพยายามที่จะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเสมอไม่ว่าจะในยุคใด แล้วนายทหารบางรายค่ะก็ยังไปนั่งเป็นบอดหลายแห่งในเวลาเดียวกันหลายคนสวมหมวกหลายใบได้รับทั้งค่าตอบแทนรายเดือนค่าเบีย้ยประชุมได้รับโบนัสได้รับเงินเดือนประจําตําแหน่งในพลได้ค่าตอบแทนรถประจําตําแหน่งงานสบายๆรับรายได้หลายทางและนี่คือกลายเป็นเส้นทางเศรษฐีของกองทัพไทยไปแล้วค่ะไปต่อกันที่ขุมสมบัติที่3ค่ะท่านประธานงบประมาณในส่วนของกระทรวงกลาโหม ซึ่งเป็นงบก้อนใหญ่ที่เพิ่มขึ้นตลอดแทบทุกปีค่ะเมื่อเราย้อนไปดูก่อนการรัฐประหารนะคะในปี48ซึ่งเป็นก่อนรัฐประหาร1ปีกองทัพไทยได้รับงบอยู่ที่81,000ล้านบาทเท่านั้นแต่หลังรัฐประหารปี49ค่ะเป็นต้นมานะคะงบประมาณของกลาโหมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากงบประมาณที่เคยได้รับกลับเพิ่มขึ้น2เท่าในปี52 และหลังจากนั้นเมื่อคอสชอนะคะเดินหน้าภารกิจยึดกลุ่มอำนาจทางการเมืองสำเร็จกองทัพเข้ามาครอบคุมอำนาจรัฐได้งบประมาณเพิ่มขึ้นเป็น3เท่าในปี63โดยได้รับงบอยู่ที่233,000 0ล้านบาทจึงทำให้เห็นชัดว่างบประมาณที่กองทัพได้รับสัมพันธ์กับอำนาจที่เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะตามไปดูกันที่ขุมทรัพย์ที่4ค่ะซึ่งเป็นขุมทรัพย์สื่อที่อยู่ในมือกองทัพ ทั้งสถานีโทรทัศน์และสถานีวิทยุท่านประธานคะในปัจจุบันค่ะกองทัพถือคลื่นความถี่และประกอบกิจการในระบบวิทยุกระจายเสียงมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในประเทศนี้ค่ะรวม205คลื่นรองลงมาคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ44คลื่นและรายได้ของธุรกิจวิทยุส่วนใหญ่มาจากการขายโฆษณาและค่าเช่าคลื่นค่ะแต่ท่านประธานทราบหรือไม่คะ ไม่มีใครทราบตัวเลขรายได้จากคลื่นทั้ง205คลื่นของกองทัพเลยดิฉันจะขอยกตัวอย่างนะคะคลื่นที่เป็นของกองทัพอย่างคลื่น93คูฟารนไฮและ94 EFM อีเอฟเอ็มคลื่นวิทยุเรตติ้งอันดับหนึ่งที่ยังถูกครอบครองโดยกองทัพจนถึงวันนี้และไม่มีข้อมูลค่ะว่าสัมปทานจากการเช่าคลื่นวิทยุนี้เรียกว่าเป็นความนิยมสูงคลื่นนี้ค่ะมีจำนวนค่าเช่าอยู่ที่เท่าไหร่ กองทัพยังคงเป็นผู้ให้บริการโครงข่ายทีวีดิจิตอลรายใหญ่ค่ะและเป็นรายใหญ่ที่สุดในประเทศในขณะที่สื่อดั้งเดิมทั้งหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ลดขนาดทางธุรกิจค่ะบางรายต้องปิดตัวลงแต่กองทัพยังมีขุมสมบัติที่เป็นแหล่งรายได้สำคัญค่ะจากโครงข่ายโทรทัศน์ในระบบดิจิตอลหรือมาร์ ที่ช่องทีวีดิจิตอลจะต้องเช่าททบ5เพื่อใช้แพร่ภาพกระจายเสียงได้เงินค่าเช่ามั x หึ8งล้านบาทต่อปีอันนี้ไม่รวมกับค่าโฆษณาค่าทำโฆษณาค่ารับจ้างบริการอื่นๆอีกนะคะซึ่งหลายพันล้านบาทต่อปีแต่ตัวเลขเหล่านี้ไม่ปรากฏชัดในเอกสารใดๆเลยไปดูขุมทรัพย์ต่อไปค่ะขุมทรัพย์ธุรกิจพลังงานของกองทัพไทยค่ะท่านประธานคะ กองทัพเป็นอีกหนึ่งกลุ่มทุนขนาดใหญ่ที่ผูกขาดธุรกิจพลังงานค่ะทั้งธุรกิจน้ำมันธุรกิจไฟฟ้าและโซลา่าฟาร์มนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยมีแต่ทุกชาติในโลกไม่มีค่ะคือการที่กิจการสวัสดิการไฟฟ้าเนี่ยได้ขยายธุรกิจออกไปครอบคลุมบริการด้านไฟฟ้าเบ็ดเสร็จให้แก่ประชาชนในพื้นที่หลายแสนคนด้วยขีดความสามารถที่ตัวเองไม่มีเลยนะคะแล้วก็ไม่ กระแสไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวจะมีเพื่อนสมาชิกลุกขึ้นมาอภิปรายเรื่องนี้ค่ะก็จะเห็นว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยในบริเวณพื้นที่สัตหีบเนี่ยสวันติด4วันดับนะคะสร้างปัญหากระแสไฟฟ้าตกบ่อยดับบ่อยเครื่องใช้ไฟฟ้าของประชาชนในพื้นที่ก็เสียหายแล้วไม่เคยมีใครรับผิดชอบค่ะตามมาด้วยราคาค่าไฟที่แพงและสูงมากกว่าปกติคุมทรัพย์มหาศาลจากการลงทุนในพลังงานทั้งหมดไม่ปรากฏต่อสาธารณะค่ะ ว่าจะจัดสรรให้ในพลคนใดและกองทัพได้ไปเท่าไหร่กรมธนารักษ์จะได้ไปในสัสดส่วนใดและเป็นเงินที่เหลือเข้าคืนคลังเท่าไหร่ก็ไม่มีการชี้แจง